สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขวัญขับรถมาข้างทาง พี่น้องเห็นไหมคะ นี่ขวัญจอดรถอยู่ถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนใหญ่ของของทางไปที่ทำงานนะคะ ขวัญจะบอกพี่น้องว่าขวัญเจอของดี พี่น้องมาดูซิว่านี่คือต้นอะไร นี่คือต้นดาวดอย ปืนนกไส้เป็นดงเลยค่ะ และข้างทางนี้บอกเลยว่าเต็มไปหมดเลย วันนี้ขวัญจะพาพี่น้องเก็บไปกินนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมขวัญเด็ดมาเลย นี่คือปืนนกไส้ พี่น้องถ้าขับรถข้างทาง พี่น้องดูดีๆนะ เนี่ยอ้วนเชียนะคะ ไหมนี่อุ้ยอ้วนอ้วนเบลอเลย เขาเกิดเองอ่ะ ข้างทางนะคะ บอกเลยปืนนกไส้เขาจะมีสรรพคุณกึ่งร้อนกึ่งเย็นนะคะ แล้วเขาจะสามารถรักษาไข้หวัดได้เลย เราจะเอาไปแกงเลียง เอาไปลวก เอาไปทำต้มจับฉ่าย เอาไปกลั่นก็ได้ หรือเอาไปกินสดก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่น้องจะใช้เขานะคะ ทีนี้ดังเป็นก็เป็นชีวิตขวัญก็ง่ายอะสิ ขวัญก็กินผักข้างทาง พี่น้องเห็นยัง อุ้ยต้นอวบๆงามๆเลยทีเดียวเชียว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ใครจะมากินผักข้างทางเหมือนขวัญบ้าง พี่น้องคิดดูนะว่าชีวิตเนี่ย ถ้ากินปืนนกไส้หรือกินผักข้างทางแบบเนี้ย แล้วมันมันไม่มีสารเคมีอ่ะ แล้วคิดดูว่าเขาอะโตของเขาด้วยตัวของเขาเอง เขาโตด้วยตัวของเขาเอง เขาไม่ต้องมานั่งรดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ความแข็งแรงเขาจะมหาศาลเลยนะ ให้พี่น้องไปหาดูนะคะว่าแถวบ้านพี่น้องมีไหม แต่ขวัญบอกเลยว่าทางไปที่ทำงานขวัญเนี่ย เยอะมากๆ เยอะมากๆเลยว่ากินทั้งปีก็ไม่หมด กินทั้งปีทั้งชาติมันก็จะขึ้นให้เรากินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆนี่บอกเลยว่าอยู่ข้างขยะ <laughs> นี่มันเก็บปืนนกไส้อยู่ข้างข้างถังขยะนะพี่น้องดูนะว่า ความงามความอวบของเขาเนี่ย น่าเชยชมมาก พี่น้องดูสิคะเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยไม่ต้องปลูกอะไรเลยก็มีกิน พี่น้องคิดดูว่าถ้าช่วงโควิดแบบนี้มากินผักแบบนี้โอ้โหพี่น้องก็จะประหยัดเยอะเลย เอาไปผัดได้ด้วยนะ ผัดมันใส่กระเทียมผัดมันอะไรอย่างเงี้ย เอาไปดองก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่น้องจะต้มยำทำแกงจะทำอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ วันนี้ขวัญจะเอาไปลวก เอาไปกินสดๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ปืนนกไส้ ใครกินไม่เป็น มาเรียนรู้กินปืนนกไส้ไปกับขวัญนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย